แต่ไปหัวใจได้ทุกเวลา อยากเป็นแชมเปี้ยนจะหยิบแบงค์ให้จานมาเล่นทุกวันเมื่อเธอจะใช้ตังค์ก็หยิบใช้จับจ่ายได้เลย อยากจะเข้าไปที่ห้องของหัวใจจะเปิดให้ จองจะวางเงินมาจำหิวกระเป๋าเงินทองพร้อมนอนได้เลย สิ่งที่ฉันทำไปแค่อยากจะให้เธอ อยากจะให้เธอ โปรดจงรู้สักทีหัวใจฉันเองแค่อยากเป็น ซุปเปอร์แมนเกงเลนสีแดงคอยรักคอยห่วงรวดเร็วไปสักทุกอย่าง แต่ไปหัวใจได้ทุกเวลา สิ่งที่ฉันทำไปแค่ อยากจะให้เธอ โปรดจงรู้สักทีหัวใจฉันเองแค่อยากเป็น ซุปเปอร์แมนเกงเลนสีแดงคอยรักคอยห่วงรวดเร็วไปสักทุกอย่าง แต่ไปหัวใจได้ทุกเวลา แต่ไปหัวใจ แต่ไป หัวใจ แต่ไปให้เธอได้ ทุก เว ลา ขอบคุณซุปเปอร์แฟนทุกท่านครับ สุดยอดครับสุดยอด ซุปเปอร์แฟนก็ไปแล้วไหนขอเสียงคนซ่าหน่อยได้ไหมครับ โอเคงั้นไปซ่าด้าไออดกันหน่อย อยากจะดีก็ไม่ต้องเตรียมจะลุยก็ไม่ต้องเตรียมจะเฟี้ยวก็คงต้องลองให้รู้กันไปอยากจะโตก็ไม่ต้องยิ้มจะคุยก็ไม่ต้องยิ้มต้องรักแล้วก็ต้องยิ้มให้น้องกล้าหน่อย นอนนะไอ้น้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเที่ยวกันหน่อยน้อง รักมันต้องจัดเต็มชุดมันต้องเปิดเกมรุก ให้มัน อยากมันต้องสู้ซ่าให้เธอต้องกล้ามาตัวให้สู้กล้าอย่าช้าเกินไปเปิดใจให้ยาซ่าเปิดให้ฟ้าว่าให้รักไม่เป็นไร รักไปรักจะเลย ไม่มีวันได้เสื่อมหากเราไม่คิดจะเสื่อมไม่เหลือเวลาให้รอให้น้องดูหน่อยถ้าไม่ช้ำและใจจะช้ำไม่เจอก็คงไม่ช้ำแต่ทิ้งให้เป็นแค่ฝันให้น้องกล้าหน่อย นอนในน้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเที่ยวกันหน่อยน้อง รักมันต้องจัดเต็มชุดมันต้องเปิดเกมรุก ให้มัน อยากมันต้องสู้ซ่าให้เธอต้องกล้ามาให้สู้กล้าอย่าช้าเกินไปเปิดใจให้ยาซ่าเธอให้กล้ามาให้รักไม่เป็นไร รักไปรักจะลุย อ้าวร้องตามมาหน่อยเร็ว ดีก็ไม่ต้องเดียวจะลุยก็ไม่ต้องเลี้ยวจะเฟี้ยวก็คงต้องลองให้รู้กันไปอยากจะโตก็ไม่ต้องเต้นจะคุยก็ไม่ต้องยิ้มต้องรักแล้วก็ต้องยิ้มให้มัน อยากมันต้องสู้ซ่าให้เธอต้องกล้ามาตัวให้สู้ซ่าอย่าช้าเกินไปเปิดใจให้ยาซ่าเธอที่กล้าว่ารักไม่เป็นไร อยากมันต้องสู้ซ่าอย่าโดนต้องกลัวว่าอยากเดินให้ก้าวหน้า ใจให้ยาซ่าให้ได้ไม่เข้าท่ารักไม่ทำลาย วันนี้จะรักจนหมดใจ เยี่ยมยอดครับ เสียงอย่าเพิ่งตก มืออย่าเพิ่งตก โอเคไหมผมตะโกนอะไรไปขอให้ตะโกนกลับมาหน่อยได้ไหม You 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 love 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 me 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 me. You love me and I love you อยากบอกว่า You love me and I love you อยากบอกว่า I you I on I you I you I on I you I you I C C I you I you I on I you on เลย One, two, three. I you on I you. I you. On I you. I want to go เธอลองเขียนและเธอและเธอไปถึงเธอ ที่ดอกไม้เธอ ฉันเหลือเป็นเลือดโนบาช มองมองมองฉันมองแต่เทเลโฟนอะไรนะจะก่อนเปิดรักกับชายคนนี้โจมโจมโจมที่ดังในเรสเตอร์โรว่าว่าวันวาเลนไทน์เปเลจะไปกัน อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม About you now about you will you marry me อาอาโย อาอาโออาอาโย อาอาโย อาโอ อาโย You อาจไม่ แต่ว่าต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน อยากจะเป็น someone เลยเสียตอนสองมาบอกอยู่ มองมองมองฉันมองแต่ telephone อะไรนะจะมอนเปิดนัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์เป็นจะไปกัน อยากบอกว่า won't you please listen to me ได้ไหม About you I about you will you marry me yeah. วันนี้ The Rich Man Toy นะครับ ขอบคุณ SEED 97.5 มากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม เยี่ยมมากเลยครับ อาอาอาโย อาอาโอโอ อาอาโย อาอาอาโย อาอาโอโอ อาอาโย มาร่วมสนุกกันหน่อยดีกว่าครับทำมือเป็นรูปหัวใจ love กันเลย โอเค ขอบคุณมากครับ อ้าวซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เย้ซ้าย ขวา You love me and I love you อยากบอกว่า You love me and I love you อยากบอกว่า Yeah, you love me and I love you อยากบอกว่า รอบสุดท้ายขอดังๆนะครับ You love me and I love you อยากบอกว่า ได้ไหม About you, oh, about you will you marry me? You love me and I love you อยากบอกว่า won't you please listen to me ได้ไหม About you, oh, about you will you marry me? Ah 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 yo ah ah C C ah ah yo ah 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 yo ah ah C C ah yo ซีซีซีเลย ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนอะ
บ๊ายบาย
ขอเสียงดังๆให้กับ The Rich Man Toy โอ้โหมันมาก
ไม่เคยผิดหวังจริงๆนะฮะ
เดี๋ยว
The Rich Man Toy นะครับขอเชิญข้างหน้าเลยครับ
ครับ ครับผมคุยกัน
ครับ
นะครับ
นิดนึงนะครับ นะครับ
สุดยอดนะครับก่อนอื่นเลยนะหลายคนนะฮะรู้ว่า The Rich Man Toy เนี่ยนี่แหละสมาชิกของเขานะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่า
ครับ
ครับ
แต่ละคนชื่ออะไรบ้างนะครับ
แนะนำตัว
ให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมกรณ์นะครับกีตาร์ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแจ๊บนะครับนักร้องนำนะครับ
ครับผมเช่ครับ เล่นเบสครับ ผมเอี่ยวมือกลองครับสวัสดีครับ
โอ้ยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เรายังไม่ให้เขาทักทายชาว SEED ทั่วประเทศเลยนี่
ครับขอเชิญนะทักทายชาวระยองแล้วก็ชาว
ทักทายกันนิดนึง
SEED Nationwide ทั่วทั้งประเทศเลยครับ
ครับก็
ครับ
สวัสดีนะครับชาวระยองนะครับแล้วก็สวัสดีชาว SEED ทุกๆท่านนะครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่จังหวัดระยองอากาศดีมาก
ครับ ครับ
ทะเลชิลมากครับอยากให้ทุกคนมาเห็นแล้วก็อยากให้มาสนุกด้วยกันแต่ว่าสำหรับทุกคนที่ฟังในคลื่นวิทยุอยู่นะฮะก็ สนุกกันได้เต้นกันได้ที่บ้านครับฮะ
ครับผมนะตอนนี้สำหรับแฟนๆหรือว่าใครที่ติดตาม Richman Toy Richman Toy มีอะไรอัปเดตบ้างมีอะไรซุ่มทำอยู่หรือยังไงครับทำไมต้องหัวเราะฮะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ซุ่มนานแล้วฮะอัลบั้มยังไม่ได้ปล่อยสักทีแต่ว่า
ครับ
คือเสร็จแล้วเหรอครับ
จะปล่อยให้เร็วที่สุดเนี่ย คือ
ยังด้วยใช่ไหมฮะ
มันเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบละ
มองหน้าเหมือนต้องห้ามอะไรกันทำไมครับไหนลองแบบบอกสักนิดเผื่อใครที่เป็นแฟนๆแล้วเขาอยากรู้
ก็ตอนนี้ทำอัลบั้มอยู่นะฮะแล้วก็
ครับ
อยากให้มันเสร็จแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือยุ่งมากและเหนื่อยกับอัลบั้มนี้มากเพราะว่าแบบเต็มที่เลย
ครับมันจะเป็นยังไงครับอัลบั้มนี้
ครับ ก็จริงๆก็คือเป็นการต่อยอดจากอัลบั้มที่แล้วนะฮะก็คือมีความสนุกสนานเหมือนเดิมครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกเราก็เรียกว่าอะไรอ่ะอยากที่จะมาให้ entertain ทุกคนนะครับให้สนุก enjoy กับพวกเราแค่นั้นเองฮะครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ฝากดีกว่านะครับช่องทาง
อย่างนี้นี่เองนะครับ
ฮะ
สมมุติว่าแฟนๆอยากจะแบบติดตาม The Rich Man Toy ว่ามีคอนเสิร์ตที่ไหนอัลบั้มเมื่อไหร่ปล่อยติดตามได้ที่ไหน
ครับก็ Facebook แล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็ facebook.com/therichmantoy นะครับแล้วก็ใครเล่น
ครับ
Twitter นะครับก็ @twitmantoy นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ small room นะครับก็
ครับ
เว็บไซต์
www.smallroom.co.th นะครับเข้าไปดูได้มีศิลปินหลายวงเลยค่าย Small Room ครับ
อ๋อนะครับโอเคนะครับผมนะวันนี้ขอเสียงอีกครั้งให้ The Rich Man Toy ได้ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
The Rich Man Toy นะฮะ
มากับเราบ่อยมากนะครับ
ใช่แล้วนะมา
ไม่ว่าจะเป็น Seed Campus เอง
ครับ
ก็ลุยกับเราแล้วก็เล่นได้มันทุกครั้งจริง
ครับ
ไหนไหนไหน เออชูมือหน่อยไม่รู้ ใกล้